อืมมาค่ะคุณนายวันนี้มีข้าวต้มนะคะ แล้วก็ปลาเค็มปลาตัวเก่งค่ะ แต่เราเอาเนื้อ ขุยขุยเนื้อนะคะ แล้วก็ไข่เจียวค่ะ อันนี้ปลาไข่เค็มค่ะ เนี่ยสามมื้อเนี่ยถาดเนี่ย เนี่ยใส่และหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อนี่ก็จะมีปลา ตัวเก่งนะคะ แล้วก็ไข่ทอด ไข่เจียวค่ะ มื้อเช้าค่ะ ต้องเป็นข้าวต้มแล้วค่ะ หมอบอกว่าห้ามเป็นข้าวสวยแล้ว คุณนายร้องกินข้าวผัดปูไม่ได้แล้วนะ รู้ไหมกินข้าวผัดปูไม่ได้แล้วนะ เข้าใจไหมเธอ ตอบที่เข้าใจค่ะ ดังๆค่ะ เออ เข้าใจค่ะ ห้ามร้องกินแล้วนะ ติดคอ ลืมแล้วมั้งไปโรงพยาบาลมา ลืมยัง ลืม <laughs> ติดคอค่ะ วันนั้นหลานสาวอยู่เขายังชั่วอุ้มไปอุ้มมาได้ ต้องเรียกหนึ่งหกหกเก้ามาบาปกรรมคนเลี้ยงเหลือเกิน รู้สึกผิดเลยนะ ให้ข้าวเยอะนะ เอฟ ซี ก็เตือนอยู่เรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเป็นข้าวต้มเราก็โอเคอยู่แกะคุณนายก็โอเค แต่วันนั้นเป็นข้าวข้าวผัดเห็นไหมคำเล็กแล้วนะ ค่อยๆกินติดคอค่ะวันนั้น น่าจะฝืด แหมวันเกิดคนดูแลซะด้วย นึกว่าตุยซะแล้ว <laughs> นึกว่าคุณนายตุยตาเหลือกเลยวันนั้นอะใจหายหมดเลย กลับมาป้อนข้าวมื้อเย็น คุณนายก็กินข้าวติดคอค่ะ ร้องจะกินข้าวผัด ข้าวผัดปูไง ซื้อมาให้คุณนาย คุณนายก็ เวฟสร้อนแล้วก็ให้กินที่ไหนได้ ติดคอ ตาเหลือกเลย แน่นหน้าอกเลยวันนั้นอะ ไม่รู้ลืม อ่ะ วันนี้คำเล็กนะคะ เป็นข้าวต้มค่ะ ไปโรงพยาบาลวันนั้นหมอบอกว่า ไปเอ็กซเรย์หน่อยก็แล้วกัน เผื่อเข้าปอด จะได้นอนโรงพยาบาล ปรากฏว่าไม่ได้เข้าปอดสำลักแล้วก็ เรียบร้อย กระทุ้งกันออกมา ใจหายหมดเลย หัวใจหยุดตกกระตุ่มเลย หนึ่งหกหกเก้ามารับไปเลย วิวอวิวอมารับไปเลยวันนั้นน่ะ จำได้เปล่าไม่ได้ ไม่ได้อะไรแล้ว ตามนี้เลย ใจคอไม่ดีเลยวันนั้น ตายเลย อ่ะ กินนะ ส่วนวันนี้ก็ ข้าวนิ่มแล้วค่ะ ต่อไปนี้ก็เป็นข้าวนิ่มแล้วนะ อวสานข้าวผัดนะคะ คุณเธอกินไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวมีทุเรียนให้กินนะ กินเปล่า ไม่เอา ทุเรียนไม่เอา จริงหรือเปล่า อันนี้ให้ เตียงเอาขึ้นมาให้เป็นแนว สี่สิบห้าองศา นี่ขาก็ยังงอเหมือนเดิม อันนี้คือวิถีชีวิตของคุณนายนะคะ อ่ะ ขยับดีๆ อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ อ่ะ กินปะ ดูแลวนไปค่ะ หันมา อ่ะ อ้ำกินข้าวเก่งค่ะ กินข้าวเก่ง นี่ คุณหมอยังชมเลยเล็บแดง ค่อยๆกินนะคะ อ้วกไม่ได้นะ ออกไม่ได้นะ อันนี้ข้าวต้มค่ะ ค่อยๆกิน กินช้าๆ เดี๋ยวคนดูแลจะไปอาบน้ำแล้วกลับมาป้อนใหม่ดีกว่าร้อน